สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์พยากรณ์ ภาพรวมนะครับ ในช่วงของปลายสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้า ก็เป็นช่วงปลายเดือนของมิถุนายนนี้แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องของ ราศีนะครับ ว่าราศี คุณเกิดราศีอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ ก็คือมีราศีเมษ พฤษภ เมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม แล้วก็ราศีมีนนั่นเองนะครับ ก็ ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามผลงานโดยมาโดยตลอดนะครับ ก็อยากจะบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้ภาวะโควิดนะครับ จะไปไหนมาไหนต้องสำรวจพื้นที่นะครับ ก็ขอเป็นห่วงเป็นใยให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยกดไลค์พิมพ์คอมเมนต์หรือไม่ก็กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆได้ยิ่งดีนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้สักนิดหนึ่งนะครับ ในการทำงานนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ คุณให้กำลังใจผมผมก็ให้กำลังใจคุณซึ่งกันและกันนะครับขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพยากรณ์แบ่งเป็นทั้งหมดสามกลุ่มนะครับในหนึ่งกลุ่มจะมีสี่ราศีนะครับผมว่าในช่วงของปลายจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเข้าสู่ปลายเดือน มิถุนายนนะครับก็ขอขอบคุณที่พิมพ์เข้ามากันนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆว่าจะมีเรื่องอะไรเด่นและก็มีเรื่องอะไรที่ควรระวังและอยู่ในกลุ่มของอะไรนะครับแล้วในหนึ่งกลุ่มเนี่ยจะมีราศีอะไรที่ ดีที่สุดหรือ เบาที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันนะครับผม ในกลุ่มแรกเนี่ยนะฮะ มี ทั้งหมดสี่ราศีนะครับในกลุ่มแรกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าจะมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้า พูดกันง่ายๆว่า ถ้าคนไหนมีหนี้อยู่ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ลำบากในการ บริหารเงินนั่นเองนะครับส่วนคนไหนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็จะทวงหนี้ยากนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการเงินรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพที่นอนไม่ค่อยหลับเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาที่ลุมเล้ายกก็โยงไปเรื่องของการเงินเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเลยต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับแต่จะเป็นหนักที่เรื่องของการเงินซะมากกว่านะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีราศีเมถุนราศีมังกรราศีมีนและราศีกุมนั่นเองนะครับก็ เบาบางที่สุดก็คือราศีมังกรจะเบากว่าเขาเพื่อนนะครับแต่ส่วนอีกสามราศีเนี่ยอาจจะต้อง ต้องวางแผนดีๆแล้วก็มีการเจรจาให้มากๆหน่อยนะครับถ้าเป็นไปได้คุยกับเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ไว้ก่อนก็จะดีกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงของ เวลานี้ให้ไป ถวายสังฆทานนะครับสังฆทานนะครับที่วัดนะครับเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับแล้วก็บางแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทำบุญให้กับตัวเองด้วยก็ดีนะครับทำบุญให้กับตัวเองด้วยแล้วก็ทำสังฆทานให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับที่เป็น ญาติของเราบิดามารดาหรือปู่ย่าตายายของเรานะครับแล้วจะค่อยๆดีขึ้นอุปสรรคที่มีอยู่จะเบาบางลงไปนะครับในกลุ่มนี้แต่ในกลุ่มนี้ราศีมังกรจะเบากว่าเขาหน่อยนะครับผมผมขอผ่านกลุ่มนี้ไปก็จะไปหนักเรื่องของการเงินนั่นเองของรายจ่ายหนี้สินนั่นเองนะครับคนไหนต้องการดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรผมก็ทิ้งเอาไว้แล้วนะครับ หรือไม่ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้นะครับตรงนี้ก็จะมีค่าครูอยู่นะครับถ้าเป็นเรื่องการดูดวงส่วนตัวนะครับ ต่อมานะครับ กลุ่มที่สองนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเหนื่อยทำงานเนี่ยเหนื่อยลำบากแต่คุณจะประสบความสำเร็จจะไปหนักที่งานนะครับในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าถ้าคนไหนทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ ที่คุณทำมาทั้งหมดอ่ะ จะประสบความสำเร็จและได้รับการยกย่องนะครับได้รับการ เชิดชูนะครับมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้านะครับ แล้วอย่างนึงอาจจะได้โบนัสด้วยนะครับในช่วงของปลายสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับในกลุ่มนี้กลุ่มที่สองรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่วางแผนเอาไว้ที่ทำมาหรือการลงทุนทั้งหมดนะครับที่ลงทุนมาเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับก็คือมีราศีเมษกรกฎราศีกันและราศีสิงห์นั่นเองนะครับ วิธีทำบุญในกลุ่มนี้ต้องให้ทานกับผู้ร่วมงานของเราถ้าเกิดเราได้ผลประโยชน์กับการงานหรือประสบความสำเร็จแล้วก็ซื้อของเลี้ยงในหมู่เพื่อนฝูงหน่อยก็ดีนะครับหรือให้กับเจ้านายคุณก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าคุณประสบความสำเร็จตรงนี้คุณก็อาจจะต้อง ให้ทานกับลูกน้องตัวเองหรือนะครับหรือ ให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบ่งบุญพาบิดามารดาไปทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็เลี้ยงอาหารท่านนะครับแต่ถ้าเป็นลูกน้องก็อาจจะ มี มีทิปมีงานเลี้ยงอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะนิดๆหน่อยๆนะครับถ้างานประสบความสำเร็จนี่เป็นการเสริมดวงของกลุ่มนี้นะครับผมกลุ่มนี้เบาบางที่สุดก็คือราศีโดดเด่นที่สุดดีกว่าโดดเด่นที่สุดก็คือราศีสิงห์นั่นเองนะครับราศีสิงห์นะครับ ก็ค่อนข้าง happy ending นะครับในกลุ่มนี้นะครับผม ต่อมากลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็จะหนักไปเรื่องของ การที่จะลงทุน เงินทองนะครับหรือกำลังจะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเหมือนกันแต่ก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของงานในช่วงของปลายสัปดาห์นี้ในกลุ่มนี้คุณจะได้งานจ็อบงานเล็กงานน้อยเข้ามานะครับจากเงียบเหงาอ่ะจะได้งานเล็กงานน้อยมีเงินเข้ามาบ้างแต่ได้ไม่ถึงก็เยอะแล้วคุณจะได้โชคกับบริวารหรือคนที่สักต่ำกว่าเราหรือเด็กนะครับเด็กอายุน้อยๆก็ได้จะให้โชคลาภกับเราไม่ทาง เสี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเกี่ยวกับเรื่องของมาในเกี่ยวกับเรื่องของงานก็ได้นะครับคือโชคตรงนี้อาจจะมาได้เรื่องของงานก็ได้นะครับเด็กถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อก็ให้ไปไหว้ไปขอไอ้ไข่กุมารถ้าคนไหนเลี้ยงกุมารอยู่เป็นความเชื่อนะครับคุณก็จะได้โชคด้วยนะครับในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีราศี พฤษภราศีตุลพิจิกและราศีธนูคุณจะได้โชคกับบริวารนะครับตรงในกลุ่มนี้งานและอย่างถ้าเกิดคนไหนที่ ตกงานอยู่จะได้งานเข้ามา มีอาจจะมีงานเข้ามานะครับหรือจะเป็นงานเสริมเข้ามาก็ได้นะครับส่วนคนไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ กำลังคิดวางแผนทำอะไรใหม่ๆตอนนี้คุณจะประสบความสำเร็จอยู่นะครับแต่อาจจะต้องพึ่งพา คนที่มี อ่า พึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพึ่งประสบความสำเร็จในธุรกิจตัวตัวนั้นเหมือนกันนะครับหรือไม่คุณจะได้โชคกับบริวารอย่างที่บอกไปนะครับลองไปไหว้ไอ้ไข่ หรือกุมารทองอะไรที่เป็นเทพ เหมือนเป็นเด็กกันนะครับเทพเด็กก็คือมีนาจาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองไปดูนะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีธนูนะครับราศีธนูนั่นเองนะครับ ก็แต่อาจจะต้องมีเดินทางบ้างกลุ่มนี้ถึงจะยิ่งดีนะครับถึงจะยิ่งดีนะครับผม ก็ผม ซินแสหลี่หมงนะครับก็พยากรณ์พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกราศีแล้วนะครับก็ไว้โอกาสหน้าถ้าผมมีเวลาจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไว้ ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังนะครับครับสวัสดีครับ